วันนี้เนี่ยเราจะมาเขียนเรื่องภาพด้านบนด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าครับ เริ่มอ่านโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์ก็คือจงเขียนภาพด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนด้านบนครับ ของรูปเรขาคณิตสามมิติ พร้อมทั้งเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์เลยครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเค อย่างแรก เราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ เรามาดูกันก่อนเลย โอเค ด้านหน้าใช่ไหม ด้านหน้าจะดูอยู่ฝั่งนี้นะครับจากฝั่งนี้ ไม่ชัดอ่ะปากกาครับ ฝั่งนี้ครับปึ๊บ เห็นไหม จากฝั่งนี้ สังเกตว่าเราเวลาเราสังเกตเราสังเกตทีละบล็อกทีละแถวนะครับ เราสังเกตว่ามันมีกี่แถวครับ จากฝั่งนี้ถ้ามานองฝั่งนี้ครับ มีมีแถวไหนบ้าง มีหนึ่งแถว แถวนี้ใช่ไหมหนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถว ห้าแถว อ่า แต่ละแถวเนี่ย มันจะมีทางแถวแนว แนวนอนแนวตั้งครับเห็นไหมนี่แถวแนวนอนมีกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถว แล้วแนวแนวตั้งกี่แถว ก็มี หนึ่ง สอง สาม ก็แล้วแต่แต่แถวนะครับ ถ้าถามว่าสมมุติเฮ้ย ถ้าง่ายๆคือการจินตนาการครับ แต่สมมติถ้าจินตนาการไม่ได้ ผมแนะนำลองใช้วิธีนี้ครับ ก็คือเผื่อใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยหนูยัง ไม่ได้อะง่ายๆเลย ลองระบายนี้ก่อน ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยด้านหน้ามันด้านไหนบ้าง อ่ะเห็นไหม ครูทำการระบายสีปากกาน้ำเงินไว้ จะได้เห็นง่ายขึ้นเห็นไหมเราจะเห็นอันนี้สามสามอ่า แต่แค่เห็นเนี่ยมันจินตนาการไม่ออกหรอกไปวาดกันดีกว่าครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับ โอเคเขียนก่อนปึ๊บ ด้านหน้า โอเคเรามาดูด้านหน้าใช่ไหมเอาเริ่มจากฝั่งแถวแรกก่อน แนวนอนเลยไหมหนึ่งอันมีหมดสามตัวโอเคสามอัน สามลูกบาศก์ใช่ไหม เรียงเลยครับ ปึ๊บ สามลูกบาศก์ ปั๊บอ่า วาดนะครับไม่ต้องเน้นให้สวยมากครับแต่ว่าให้รู้ว่าเอ้ย มันเป็นสี่เหลี่ยมจริงนะไม่ใช่วาดเบี้ยวนะครับอันนั้นลำบากนะครับ ลำบากทั้งคนวาดลำบากทั้งคนดูครับนั่นแหละ โอเคครับมองฝั่งนี้ไหมสามแถว แถวสองล่ะกันเดียวอ่ะแล้วก็วาดไปปึ๊บ นี่เห็นไหม ขนาดใช้ไม้พัดก็ยังมีคำว่าเอียงได้ครับ <laughs> แถวสามมีกี่อันปึ๊บสามอ่ะสาม โอเคเราสามแถวนะแถวที่สี่ บล็อกเดียวเห็นไหมตรงนี้อ่ะ สำหรับคนที่อาจเคยต่อเลโก้หรือเคยต่อพวกกันดั้มไปพวกนี้หรืออะไรก็ตามเป็นตัวต่อจิ๊กซอว์น่าจะพอเห็นมิติได้อยู่นะครับ <laughs> แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเราก็มาฝึกพร้อมๆกันไปเลยครับอ่าเห็นไหม สามอันนี้สามไหมหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมนี่ก็คือตรงอันนี้ก็คือตรงนี้ นี่คือตรงนี้นี่ นี่คือตรงนี้แล้วก็นี่คือตรงนี้แล้วก็แถวสามแถวหนึ่งเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูจำนวนลูกบาศก์ดีกว่าว่าเอ้ย จำนวนลูกบาศก์ถ้ามองจากเนี้ยด้านหน้าเนี่ย ของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปเนี้ยมันมี จำนวนกี่ลูกบาศก์โอเคมาตรงนี้ก่อนกี่ลูกบาศก์เห็นไหมอันเดียวเองตรงนี้หนึ่ง นี่ก็หนึ่ง ตรงนี้ก็หนึ่ง ถ้าสังเกตเห็นไหมไอ้ตรงสามเหลี่ยมนี้ อันนี้ที่มันคล้ายๆกันเห็นไหม อันที่สองอันที่สามเนี่ยเห็นไหมเท่ากันหนึ่งหมดเลยเห็นไหมหนึ่ง นั่นคือแถวเดียวเห็นไหมตรงนี้โอเค แต่ตรงนี้สังเกตว่ามันมีกี่มีกี่ลูกบาศก์นับก่อนอันนี้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งหนึ่งอันเนี่ยรู้อยู่แหละ อันนี้กี่อันนับก่อน หนึ่งสองสามสามลูกบาศก์นั่นเอง ส่วนนี้ล่ะกี่ลูกบาศก์หนึ่งสองสามสามลูกบาศก์ เห็นไหมไม่ได้ยาก ต่อไปเรามาเขียน ด้านข้างนะครับ โอเค ด้านข้างถามว่าดูจากฝั่งไหนใช่ไหม ฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยว เพื่อให้มันเห็นเป็นสีที่ชัดเจนเราจะใช้เป็นสีดำดีกว่าจะได้เห็นภาพเลย อ่ะ ฝั่งไหน ฝั่งนี้ครับนี่คือด้านหน้านะครับอย่าอย่าหลงนะนี่ด้านข้างนะครับ เพื่อความง่ายว่าเอ้ย ด้านข้างมันมีสีอะไรบ้างลองนี่ครับ อ่า เห็นไหม นี่คือด้านข้างครับ เฮ้ย ด้านข้างเป็นยังไงครับ อ่า ครูได้แบบระบายสีดำไปแล้ว ถึงจะไม่ได้สวยงามมาก แต่ก็เห็นไหมว่าทำให้เราเห็นว่าเอ้ยด้านข้างคือมุมนี้นะ จะได้ไม่มั่วกับด้านหน้า เห็นไหม มันรูปตัวอะไร เห็นไหม รูปตัวอะไรครับ เห็นปั๊บ เอ้ย รูป L หรือเปล่า ใช่ครับ เป็นรูปตัว L อันนี้ อืม นั้นเราก็มาวาดกันเลยนะครับ แนะนำใช้ไม้ทัดนะครับ ระบบมือไม่นิยมฮะ สำหรับใครที่มีสมุด เป็นบล็อกแบบนี้ แบบเป็นสี่เหลี่ยมนี้ สะดวกครับ หวานเจี๊ยบเลย แต่สำหรับใครที่ไม่มีก็ กุมขมับก็แล้วกันนะฮะ <laughs> อ่า เห็นไหม แอบอย่างนี้เลย ปึ๊บ เรามานับกันก่อนว่ามันคือกี่บล็อก โอเค แถวนี้เนาะ เริ่มจากบนตรงนี้ก่อน ก็คือตรงนี้นะ กี่บล็อก หนึ่ง หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ มีข้างหลังอีกนะครับ ในแถวเดียวกันไหม ไหม กี่อัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สาม อัน อ่ะ มาดูต่อ แล้วสองนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สาม ครับ ต่อไป มาดูแถวตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นับเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมมันมีระหว่างแถวเลยนะ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันนะครับ อย่าโดนหลอกนะครับ <laughs> ต่อไป ตรงนี้ครับ กี่อันครับ หนึ่ง สอง สอง อันครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สอง อันเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นด้านบน เนื่องจากพื้นที่กระดาษของคุณครูนั้นค่อนข้างที่จะขาดแคลน งั้นขอไว้ตรงนี้เนาะ ถ้ามีพื้นที่กระดาษเป็น เอ สี่ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะน่าจะได้วาดง่ายนั่นเอง อันนี้ใช้ เอ ห้า ลำบากหน่อยแหละ <laughs> โอเค ต่อไปเราจะมาวาดด้านบนกันเลยนะครับ ด้านมุมมุมไหนหรอ โอ้ เอาล่ะ คุณครูใช้ปากกาสีแดงนะครับ เพื่อให้เพื่อระบายสีเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดขึ้น โอเค ด้านบนเนาะ อือหือ ติดดีสุด เอาใหม่ อ่า เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเห็นไหม ครูได้ทำการระบายสีแล้วเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดขึ้นอ่าอ่า ทีนี้ เรามาเริ่มวาดกันเลยครับ เห็นปั๊บด้านบนปุ๊บ อันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าไปก่อนห้า ห้าอันใหญ่นะครับ หนึ่งสอง สามสี่ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหติดบล็อกพอดี แต่ถือว่าพอดี อืม อย่าลืมนะครับห้าอันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บ อืมห้าอันแล้ว ทีนี้ ยังไม่จบนะครับแม่มันจะมีดูตรงนี้ออกแง่งออกมาสองอันนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่ตรงแถวไหนแถวสองแถวสองคือแถวนี้กี่อันสองอันอ้าววาดไป แล้วก็จะมีตรงนี้ครับแถวไหนหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่แถวสี่แถวนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่แถวนี้โอเค วาดไปครับ โผล่มาสองลูกบาศก์ตรงนี้ ปึ๊บ อ่าเรามานับว่ามีกี่อันครับแถวนี้ด้านบนกี่อันหนึ่งสองสามสามลูกบาศก์ ตรงนี้ล่ะกี่ลูกบาศก์หนึ่งลูกบาศก์ ตรงนี้ล่ะหนึ่งลูกบาศก์ ตรงนี้หนึ่งลูกบาศก์ ตรงนี้ล่ะ หนึ่งสองสามสามลูกบาศก์ ตรงนี้ล่ะหนึ่งลูกบาศก์ ตรงนี้หนึ่งลูกบาศก์ ตรงนี้ก็หนึ่งลูกบาศก์เนาะ ส่วนตรงอันสุดท้ายกี่อันหนึ่งสองสามสามลูกบาศก์ เห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว